พยายามพินิจพิจารณาสอนใจของตน กำจัดความโลภความโกรธ ความหลงออกจากใจ มันหลงอะไร ถึงไปคิด ไปติดไปคล้องไปเพลิดไปเพลินอย่างนั้น พยายามกำจัด นี่คือ กำจัดภายใน เรียกว่า ปหานปธาน คือกำจัดความชั่ว ออกจากใจของตัว ความชั่วส่วนใดที่มีอยู่ภายใน กำจัดปัดเป่ามันออกไป ความชั่วภายนอก ไม่ได้ไหลเข้ามา ความชั่วภายในที่มีอยู่ ขัดถูออกไป สิ่งนั้น ถ้าหากเป็นภาชนะภายนอก จะเป็นอย่างไร มันก็สะอาดสวยงาม จะใส่อะไรก็น่าดูน่าชม ถ้าเป็นที่อยู่อาศัยก็น่านั่งน่านอน ถ้าเป็นภาชนะใส่อาหารก็น่ารับประทาน เพราะมัน ไม่สกปรก ไม่มีสิ่งที่น่ารังเกียจคือปหานปธาน รักษาใจของตัว เรียกว่าภาวนาเรียกว่าความเพียร ผู้ที่มีความเพียรทั้งสองนี้กำจัดความชั่วภายใน รักษาความชั่วภายนอก ไม่ให้เข้ามา เกี่ยวข้องกับกาย วาจาใจของตน จิตใจของบุคคลผู้นั้นก็สะอาด ก็ผ่องใส มีความสุขความสบาย พอเป็นไปแล้วเราจะหาอะไรมาใส่อีกภาวนาประทานบำเพ็ญความดีศีลสมาธิปัญญาวิชาวิมุตติซึ่งเป็นของดีมีคุณค่า หาเข้ามาพินิจพิจารณา เสกสรรขึ้น ให้เกิดให้เป็นเพราะภาชนะที่รองรับดีอยู่แล้วไม่สกปรก เหมือนกันกับภาชนะดีอยู่แล้วอาหารก็อร่อย คนทาน มันก็น่ารับทานมันสะดวกสบายทุกอย่างคนอื่นเขาเห็นเราทานของอย่างนั้นเขาก็ไม่รังเกียจ เพราะเหตุใด เพราะทุกอย่างมันเหมาะสมดี นี่เราพิจารณาธรรมภายในก็ทำนองเดียวกัน กำจัดความชั่วออกจากกาย วาจา ใจ หาความดีเป็นผลเป็นประโยชน์เข้ามาใส่กาย วาจาใจของตน เรียกว่า ภาวนาประทาน คือทำความดีให้เกิดให้มีขึ้น อย่าอยู่ไปเปล่าๆขัดถูออกไป แล้วแต่ไม่หาอะไรมาใส่ มันก็ไม่เกิดสาระประโยชน์เท่าที่ควร ฉะนั้นภาวนาประทานคือความเพียรข้อนี้ ให้ทำกำหนดพินิจพิจารณา มันมีอะไรที่ควรสงสัย มันมีอะไร ที่ควรกระทำให้ทำขึ้นไป อย่าให้ถือว่า เราขัดถูสะอาดดีแล้วเพียงพอแล้วเหมาะสมแล้ว คุณความดี ที่พระพุทธเจ้าหรืออริยเจ้าทั่วไปท่านเห็นท่านเป็น ไม่เพียงแค่นี้ ยิ่งมีดี มีประเสริฐกว่านี้ เราต้องพินิจพิจารณา เห็นความดี ที่เรากระทำ บำเพ็ญให้มันเกิดขึ้น ให้มันเป็นขึ้น เมื่อขัดถูภายนอกดีแล้ว ทางในไม่มีอะไรอยู่ในนั้น มันก็ไม่มีคุณค่าเท่าที่ควร ถ้าหากขัดถูดีแล้วเอาของมีค่ามาใส่ มันก็มีค่าสูงขึ้นไป จิตใจของเรา ก็ทำนองเดียวกันแสวงหาธรรมะ แสวงหาสติปัญญา ซึ่งมีอยู่ภายใน มาใช้เกิดผลเกิดประโยชน์ขึ้น เรียกว่า ภาวนาประทาน คือนำคุณงามความดีให้เกิดให้มีขึ้นแก่จิตใจของตน อย่าไปปล่อย ให้จิตใจเป็นหมัน พยายามรักษาพยายามภาวนา กำหนดให้จิตให้ใจของตน รู้เห็นเด่นชัดลงไป อนุรักขณาประทาน จิตใจที่ผ่องใส จิตใจที่เยือกเย็น จิตใจที่เห็นแจ้ง เรารักษาเอาไว้พิจารณาเอาไว้ ไม่ปล่อยให้เสียให้หาย นี่คือความเพียรทั้งสี่ ที่พระพุทธเจ้าถือว่า เป็นความเพียรที่ไม่ใช่นั่งคิดนั่งปรุง ถึงนู่นถึงนี่ มาอยู่ในที่สงบวิเวกแต่จิต ก็ฟุ้งก็ปรุง ไม่วิเวกให้อยู่ในป่าแต่จิตใจ ก็อยู่ในบ้านในเมือง ไม่วิเวก ไม่สงบ อยู่คนเดียวก็เหมือนมีเพื่อนมีฝูงตั้งหมื่นตั้งแสน พระธรรมเทศนาของหลวงปู่สิงห์ทอง ธัมมวโร วัดป่าแก้วชุมพล อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร